สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันพี่เล็กมาเว้าสู่ฟังครับผม พี่เล็กคนที่มักฝันเห็นไอ้พราหมณ์ แปลก คนอีหยังสิฝันเห็นแต่หม่องเดียวๆ แล้วก็ถืกเลขเกือบทุกงวดครับผม งวดว่าหั้นก็ถืก งึดหลาย งึดหลาย งึดอีหลี เพราะว่าเพิ่นเคยฝันว่าเลขมันสิกลับ ผู้ใดเคยได้ยินว่าบ่าวหน่องเคยเว้าฝันว่าเลขมันสิกลับ จาก 1 เป็น 7 จาก 3 เป็น 8 มันก็กลับอีหลีครับ พี่เล็กคนนี้ฝันแม่น เพิ่นมีดวงสัมพันธ์แฮงเด้กับไอ้พราหมณ์ ยอมรับครับ ผีไอ้พราหมณ์ก็ให้เพิ่นถืกดีแท้ๆ งวดนี้เพิ่นก็ฝันอีกแล้วครับ เพิ่นฝันสองรอบ เพิ่นฝันสองรอบ เพิ่นฝันรอบแรก เพิ่นว่าเพิ่นฝันตั้งแต่ต้นงวด เพิ่นบ่เว้าให้บ่าวหน่องฟัง เพิ่นบอกว่า ให้มันมาอีกก่อน ถ้ามันอยากให้ถืกเลข ให้มันมาอีก คันบ่มา เอื้อยก็สิบ่เว้า เอื้อยก็สิบ่ซื้อ บัดนี้มันมาอีกแล้ววะ มันมาอีก เอื้อยก็ไหว้ เอื้อยเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ เอื้อยก็ว่าปีใหม่เอื้อยสิลงมา มาไหว้มัน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เนี่ยเพิ่นบอกกันซี้เนาะ งวดที่แล้วมันก็ให้ 85 พี่ก็ถืก 85 กับ 75 ถืกทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็พี่ก็ซื้อเบิดเด้ ซื้อ 85 35 15 75 14 41 95 59 แล้วก็ 9009 5005 เอื้อยก็ซื้อ 55 เอื้อยก็ซื้อ บัดนี้ก็เลยมาถืกบนล่าง 85 กับ 75 แล้วก็ว่ามันมาให้โชคอีหลี งวดนี้เอื้อยฝันเห็นมันสองรอบ เอารอบแรกก่อน ย้ำรอบแรกก่อน รอบแรกมันมาบอกว่า อย่าลืมเด้อ มันว่า มันบอกว่า อย่าลืมเด้อ ให้เบิ่งไว้ แล้วก็อย่าลืมเด้อ บัดนี้มันก็หายไป เอื้อยก็ว่า เอื้อยก็มานั่งคิดเด้ อันนี้ฝันแรก เอื้อยก็มานั่งคิดว่ามันเว้าอีหยังของมัน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ พอบัดนี้มาคืนที่สอง คืนวันพระ คืนที่สอง คืนวันพระ มันมาอีกแล้ววะ แต่ว่าในมือมันน่ะ ถือแก้ว ถือแก้วมานำ เอื้อยก็ว่า มันคือสิเป็นแก้วเป๊กมันนั่นล่ะ เอื้อยว่านะ แต่ว่า พอบัดนี้ ในฝันนั่น มันย่างมาแบบหล่อเลยเด้ แต่ว่าใส่ชุดขาว แปลกว่าบอก เพิ่นว่าพราหมณ์มันใส่ชุดขาวเนาะ เพิ่นว่า นะ พราหมณ์มันใส่ชุดขาว มันบอกว่า อันปีใหม่เจอกันมันว่า ปีใหม่เจอกัน บัดนี้มันก็เลยซี้บอกเลขหม่องหลักกิโล มันว่า อย่าลืมเด้อ มันว่า มันยังเว้าอีกอยู่เลย อย่าลืมเด้อ มันก็ซี้บอก มันเอามือสองข้างมันนี่ล่ะ ซี้บอกเอื้อยเลย มันว่า อย่าลืมเด้อ อันเก่านี่ล่ะ อย่าลืมเด้อ มันว่า เอื้อยก็บอกว่า คำว่าอันเก่าอย่าลืมเด้อ มันสิให้เอื้อยซื้อเลขตัวเก่าบ่ ซื้อเลขตัวเก่าตัวที่ซื้องวดหว่างหั้น ก็เลยคิดเลย เอ๊ะ สิตามเลขตัวเก่าบ่ เพิ่นว่า สิลองตามเลขตัวเก่าเบิ่ง มันซี้บอกเอื้อยว่า อย่าลืมเด้อ คือเก่า มันว่าจั่งซี้ ก็แสดงว่า เอื้อยคิดว่ามันอาจสิมาบอกเอื้อยว่า ให้ซื้อเลขตัวเก่าหรือเปล่า ก็บ่แน่คือกันเด้อบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจลาวว่า มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจ แต่ว่าเลขงวดนี้ ลาวว่าถ้าสิจับคู่อีหลี มันหลายโตแฮง แต่ถามว่าหลายโตเอื้อยซื้อบ่ เอื้อยซื้อเบิด แม่นครับ พี่เล็กลาวซื้อเบิดทุกโตครับ มี 10 คู่ไปกลับเป็น 20 ลาวก็ซื้อครับ เพราะว่าลาวเชื่อใจ เพราะว่าลาวเคยถืก ลาวก็เลยซื้อ ลาวว่า แม่นคำลาวอีหลี ก็ลองพิจารณาเบิ่ง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะเลขให้ มันอาจสิหลายโต ก็เลือกเอาโตที่เจ้าของมักนะครับ หลายตัวแต่เลือกเอาตัวที่ตัวเองชอบ อย่าไปซื้อคือเพิ่น อย่าไปซื้อคือพี่เล็ก เพราะว่าพี่เล็กลาวซื้อเบิดทุกโต ลาวบ่เหลือไว้แม้แต่ตัวเดียว อย่าซื้อคือเพิ่นนะครับเด้อ เพราะว่าทุนไผทุนมัน กำลังไผกำลังมัน มันบ่คือกันครับ กำลังซื้อคนเฮามันบ่คือกัน เพิ่นบอกว่าให้ลองซื้อเบิ่ง เพิ่นว่า เลขเก่าเลย เพิ่นว่า เลขอันนี้มันก็สิมี 35 35 15 1 15 41 50 09 59 55 45 11 โอ้ย เลขมันหลายคู่ครับ เลขมันหลายคู่ เอื้อยลาวก็ซื้อของลาว ซื้อไปซื้อมา วนไปวนมาของลาวอยู่นี่ล่ะ แต่ว่างวดนี้ก็บ่แน่ครับ อาจจะมาตรงๆ โดยที่บ่ต้องแปลก็ได้ เพราะว่าเอื้อยเพิ่นซื้อหว่างหั้น เพิ่นซื้อ 35 85 15 75 14 41 59 95 อย่าลืม 9 อาจสิกลับหัวเป็น 6 ก็ได้ 95 65 มันก็เป็นไปได้ครับ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 30 ธันวา 66 เฮามารับโชคไปนำกัน ลาวว่า เอื้อยกลับปีใหม่ เอื้อยสิได้ไปไหว้มันอยู่ดอก สิได้ไปบอกกล่าวมันอยู่ดอก เพราะว่ามันก็เฮ็ดให้เอื้อยได้โชคมาหลายงวดแล้ว บ่ลืมกันเพิ่นว่า อายุพี่เล็ก 48 ปีนะครับ อายุพี่เล็ก 48 ปี ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เลขไอ้พาม ซี้บอกเลขครับ มึงซื้อเอา คือเก่า เน้นๆ ฝันสองคืน ฝันสองคืน พี่เล็กฝันสองคืนครับ ไอ้พราหมณ์ซี้บอกเลข มึงซื้อเอาคือเก่าว่าซั่น ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ โชคและดวงของแต่ละคนมันบ่คือกัน เพิ่นอาจให้เลขมา แต่ว่าเฮาอาจสิจับเลขบ่ถืก แต่คนที่เพิ่นมีโชค เพิ่นอาจจับตัวใด เพิ่นก็อาจจะถูกก็ได้ มันแม่นทุกอย่างครับผม จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา บ่าวหน่องก็ลงเลขให้แล้ว เดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะลงเลขไอ้ไข่ให้เบิ่ง เลขโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ หลายคนก็ถามมาว่ามื้อใดสิขอโค้งสุดท้ายไอ้ไข่ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ งวดนี้สิเป็นตัวใด เดี๋ยวมาค่อยติดตามกันเนาะครับเนาะ เลขอาจารย์นิรนามบ่าวหน่องก็ลงให้แล้ว จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเลขอาจารย์นิรนาม มีแต่เลขตัวงามๆ แล้วเห็นแต่เพิ่นเว้าว่า เพิ่นสิไปขอเลขหลวงปู่สวงอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวถ้าเพิ่นขอมื้อใด ขอตอนใด เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปเบิ่ง แล้วบ่าวหน่องสิเอาตัวเลขมาฝากทุกคน ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้จ่ายบ่ขาดมือ เฮ็ดอิหยังก็ให้ประสบความสำเร็จทุกๆด้าน ผู้ใดตั้งใจเฮ็ดอิหยังไว้ก็ให้ประสบความสำเร็จ หลายคนก็บอกว่าบ่าวหน่องตั้งใจที่จะเฮ็ดหลวงปู่ เฮ็ดก็สำเร็จ ตอนนี้ถึงอาจจะบ่ทันแล้ว 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ก็ได้ปู่มาอยู่นำแล้วก่อนปีใหม่ ตามที่บ่าวหน่องตั้งใจไว้ว่า อยากได้ปู่มาไว้ก่อนปีใหม่ บ่ปู่ก็ให้ประสบความสำเร็จ บ่มีดินถมที่ ปู่ก็ให้โชค ก็ได้ดินมาถมที่ อิหยังก็ราบรื่นไปหมด จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงราบรื่นแบบนี้ตลอดปีและตลอดไป และมีเงินใช้ตลอดปีตลอดไป ได้จับเงินหมื่น ได้จับเงินแสน ได้จับเงินล้านกันทุกๆคน ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 30 ธันวา สวัสดีครับ